เจียกินครับพี่น้อง <laughs> ต่อกับมากินครับ <laughs> แซ่บบ่ หล่นเป๊ะ บิดติละเธอ บิดโลด เอ้ย มันหักเด้อ ได้กินซ้ำมันหักอะ เดี๋ยวเปลี่ยนอันใส่ก่อนครับพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่เด้ล่ะ โอ้ย มันเกิดไหม ไปแม่ ไปแม่ เอาแม่
มดกัด
โอ้ย มดกัดซ้ำนี่ซื่อๆ เว้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่สวนครับผม เอาแม่ย้อย เอาแม่ย้อย <laughs> เอาคุณนายอ้อยเพิ่นมาเก็บมะเขียบครับผม ถ่ายหยังว่าซั่นบ่งามว่าซั่น <laughs> งามสิถ่ายก็ต้องมีเลือกผมพี่น้องพวกเนี้ย เลือกว่างามบ่งามนำครับ <laughs> มะเขียบที่อยู่ในสวนอยู่ตรงสวนใกล้ๆ บ้านจักหน่อยนี่ครับพี่น้อง อยู่ในนั่นบ้านนี่แหละ แต่ว่าผมบ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้อง ผมมาฉีดแต่พวกฮอร์โมน อันหยังก็ครับ ปุ๋ยทางใบนั่นครับ นี่ครับ ก็อันพอได้กินนี่ก็พอได้กินอยู่ละพี่น้อง เหลือกินพุ้นละ แต่ว่าบักเขียบ ถ้าเฮาบ่ฉีดยา อันคือเพิ่นเฮ็ดขายนี่ พี่น้องอย่าว่าเพิ่นบ่ฉีดยาเด้อครับ เพิ่นฉีดยา อันถ้าฉีดยาแล้วมันก็จะบ่มีหนอนครับพี่น้อง มันสิบ่เป็นหนอนครับ เอาให้แม่ย้อยเป็นผู้แหมนครับ บ้านผมฮ้องแหมนครับ ลางคนเพิ่นฮ้องหมิ่นครับ <laughs> แต่บ้านผมนี่แหมนครับผม ไปได้บ่เธอ เออ ได้การครับ ได้การ <laughs> เอา ปีนี้บักเขียบออกหลายครับ ปีก่อนนะบ่หลายพี่น้อง ปีนี้หลาย เบิ่งนะครับ หน่วยงามๆ พี่น้อง หน่วยงามๆ ครับ งามคือคนถ่ายพี่น้อง เอ้ย สวยๆ หล่อๆ คือคนถ่ายครับ <laughs> คนแหมนบ่เท่าใดดอกครับ ไปล่ะ อย่าให้มันตกเด้อล่ะ อันนี้เป็นต้นใดที่มันเป็นต้นใหม่ๆ แน่ มันก็จะลูกมันก็จะสวยครับพี่น้อง นี่แบบนี้ครับ ลูกมันก็จะสวยครับ นั่นละเอาหมดเลย ผมบ่ได้ตัดหญ้ามา 2 อาทิตย์พี่น้อง สวนเอ้ยหกขนาด บอกให้เพิ่นมาเอา ผู้เพิ่นพวกตาเพิ่นที่เลี้ยงงัวเพิ่นก็บ่มาเอาครับ เพิ่นไปเอาทางใดบุ เดี๋ยวไปเอาตามาใส่ก่อน นี่ครับพี่น้อง พวกหมากนี่จะเป็นหมากที่มันบ่ทันสุกครับ ที่มันเหิมๆ มันตาตีๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่ามะเขียบคู่มื้อนี่จะไปหาอันตาตีมายะคือแต่ก่อนบ่มีหรอกครับผม มันบ่เป็นจั่งซั้นครับ เฮาก็เบิ่งว่านี่ครับ ว่าไอ้เปลือกมันนี่ ขยายเต็มที่บ่แค่นั้นเองครับ เหลื่อมบ่เท่านั้นครับผม สิให้แบบตาตีนี่บ่มีหรอกครับ นี่ อันนี้ก็แก่แล้ว ตามันก็ยังบ่ตีครับพี่น้อง เฮ็ดเบิ่งแค่ว่ามันมีร่องขาวๆ บ่แค่นั้นครับ แม่นดีๆ แน่ โอ้ย ปานนั้นบ่ให้จ่ายค่าแรงเด้นี่ เอ้ย แบบนี้ไปทำงานเกาหลอกเกาหลี อิสระออกอิสราเอลบ่ได้หรอกครับพี่น้อง <laughs> นั่นๆ ตัวเหลืองๆ อ่ะนะ มดแดงก็หลายครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ฉีดยาบัดนี้
เอามามีนะ
เพลี้ยมันก็หลาย เพลี้ยก็หลาย แม่งว่าเอาเซาแล้ว โอ้ย นี่ไงอ้อยแม่น คงสิบ่ได้หลายแล้วครับพี่น้อง มีแต่ว่ามันบ่แก่ บ่แก่อยู่เลย บ่แก่จั่งใด อายุคน <laughs> บ่เบิ่งอายุเจ้าของ
อันนี้ล่ะ บ่เป็นตานี่
โอ้ย บ่เป็นตาหมิ่นจั่งใดนี่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ได้การแล้ว
บ่แล้วเป็น
นี่ เอา วางไว้ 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 หมดเก็บมาวางไว้นั่นไว้ เอาตะกร้ามาทีหลังมาใส่
กะต่าก็เอามาหน่วยเดียว
โอ้ย ก็สิใส่อันนั้นแหละเนาะ
นี่ใส่ละ ก็ดู
ดูเอาครับพี่น้อง เออ นั่นแหละมันสุกแล้วจ้ะ ผู้เก็บใส่นั่นเหยียบนี่
ระวังแฮงหลาย ถิ่มปกๆ อยู่
บักเขียบหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ครับ บักเขียบมันหน่วยบ่ใหญ่ บักเขียบ ปิดเบิ่งนะครับนี่ นี่ครับ มันสุกแล้วเด้อพี่น้อง บักเขียบ วิถีพื้นบ้านครับ ตามกันเยี่ยมมันครับ ตามแดดตามลมมัน แล้วแต่มัน นี่ครับ ทั้งอันถือกระสุกแล้วพี่น้อง
เบิ่งบักหุ่งยายมันคือตายวะ
ได้หลายบ่ ตอนยังน้อยนี่ โอ้ย ผมขึ้นต้นมะเขียบจนงาหักครับ จนยายไห้ครับผม มันขึ้นมาหยังมันนั่น คือบ่เอาไม้แมนเอา ขึ้นต้นมะเขียบงามันก็หัก ก็เสียดายงามัน นี่น้องพี่น้อง
ขวนมันเหลือก็บ่ต้องไปปิดมันออกดอก ก็ไว้
โอ้ย มดแดง นี่ครับ
เพี้ยหลายห้าง
มาเถอะ อันนี้แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนอันใส่ก่อนครับพี่น้อง อันใดหน่วยที่มันสุกแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาใส่ตะกร้าน้อยนี่ครับ อันใดหน่วยดิบสิเอาใส่ตรงเข่งครับพี่น้อง ไป หมดไป แถวนี้ เอามันหมดติล่ะ
เอาว่าหันบ่ได้ไป
อันนั้นน่ะ
เอายกมาได้ตา ไม่ได้ใส่นะ
เอาเข่งไปก่อนครับพี่น้อง เออ โอ้ย ตีไม่แล้ว พุ่นพุ่นไปพุ่น ไปทางนั้นครับ นี่นี่ ไปวางหัน นี่ละ เอาตาไปใส่ทั้งนั้นครับพี่น้อง ผมเก็บกล่องไว้อยู่ทั้งพี้ครับ <laughs> พี่ กล่องหกๆ พี้ครับ โอ้ ว่าได้ตัดหญ้า 2 อาทิตย์ ฝนตกดี หญ้าขึ้นหลายขนาดพี่น้อง ใส่ละ พี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ ผมเก็บไว้ครับ อันนี้หมากพวกนี้ สุกจนเละเหมือนละครับ นี่สุกหมดเลยนี่พี่น้อง เอา นี่ครับ เอามาแต่ต้นนี่แหละ อยู่สูงๆ พุ้นครับ ให้ออกไปครับ ออกไป อุ้ย หก ยุงกัดครับ ไปเบิ่งแม่ใหญ่อ้อยดูครับ หมากไหนนั่นจักหนึ่งกับ อันตาไหน เออ เก็บกล่องไว้สักก่อน หล่นเปะ บิดเตละเธอ บิดโลด เอ้ย เก็บมา แม่นดีๆ แม่นดีๆ โอ้ย หล่นหมดพี่น้อง มันสุกครับ กินเบิ่งดู กินให้เบิ่งเนี่ย กินให้เบิ่งเนี่ย อ้าปากดู <laughs> บ่กิน <laughs> เก็บไปนำ กินไปนำ จักมื้อใดสิแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมว่าบ่แล้วดอก ผมว่าฝนก็สิมาเลยนี่ โอ้โห <laughs> จับบ่ ผลบักเขียบหลายอยู่ครับพี่น้อง แต่หมากมันบ่ใหญ่ครับ หมากมันบ่ใหญ่พี่น้อง บักเขียบ แต่หมากบ่ใหญ่มันก็สุกอยู่เด้ครับ ไก่มันสุกครับพี่น้อง หมากมันสุกเจียก็กินครับ <laughs> เบิ่งนะครับ ทางไหนอีก แต่เจียครับพี่น้อง ต่อกันมากินครับ <laughs> บักเขียบสวนนี่การันตีความแซ่บครับพี่น้อง <laughs> การันตีว่าปลอดสารพิษครับ บ่ทันแล้ว <laughs> ฝนตกก่อนครับพี่น้อง <laughs> เอาบักเขียบบ่ทันแล้วอยู่ครับ <laughs> ฝนตกรัดซ้ำ <laughs> โอ้ อันนี้สุกครับ อันนี้ สองหน่วยนั่นเอาหมดโลดน่ะ โอ้ย อันสองหน่วยขาวๆน่ะเอาโลดเธอนั่น เออ นั่นล่ะ เอาโลด กล้องเอา นี่หน่วยใกล้ๆมือเธอนี่ก็เอาโลดนี่ เออ นั่นล่ะ ได้การ ได้การ โอ้ มันหักเด้อ ไม่ได้กินซ้ำมันหักอ่ะ <laughs> โอ้ย เป็นไงครับ เจียกินครับพี่น้อง <laughs> ต้นนี้ครับ ต้นนี้เจียกินบักยางหลายเลยครับ เอาไปเถอะบักนาว โอ้บักนาวพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ค่อยกินบักนาวปานใดครับ
กินได้นี่ นี่
อันนั้นแม่งกินละติ โอ้ยสิเต็มตาเลยพี่น้องสิเต็มเก่งแล้วหมากดิบมัน หมากสุกมันกระโยดลงแน่พี่น้องเลยบ่ได้เก็บหลาย ฝนกระตกโบเอาครับพี่น้อง
สองหน่วยบัด
เอากระล้นถิ่มเหมือนครับ เสียดายครับ ต้นนี้หลายอยู่ครับพี่น้องเบิ่งครับมันโยดลงดินครับมองนั่นครับ โยดลงดินกันหลายครับ โอ้ยฝนกระตกครับพี่น้อง <laughs> เอา มาเก็บมาให้หมด <laughs> ฝนลงแห้งแล้วครับพี่น้องโอ้ยตายตายตายเดี๋ยว ขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวสิเก็บมาเขียบบ่หมดครับพี่น้อง ฝนลงแห้งแล้ว <laughs> อีสานสมปีมาแล้วมาเลยครับพาพี่น้องมาเก็บมาเขียบอยู่สวนครับกับคุณนายอ้อยเพิ่นครับเอาสวัสดีนะเร็ว สวัสดีค่ะ ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับผม